สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสุดๆ Channel นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft แล้วนั่นมันตัวอะไรวะนั่นโอเคครับซึ่งก่อนอื่นเราต้องหาไม้ก่อนนะฮะแล้วก็เราจะไปหาหมู่บ้านกันซึ่งผมจะเล่น Minecraft หนึ่งร้อยวันนะไม่ใช่ในชีวิตจริงนะในเกมนะโดยที่ผมจะไม่ตัดนะฮะก็คือเล่นสดๆเลยแล้วก็อัดลง YouTube สดๆเลยคือผมเล่นยังไงทุกคนก็จะเห็นกันนั่นแหละจะไม่มีทางตัดเลยฮะนอกจากตอนนอนเนาะโอเคนั่นแหละ ก็จะมีตัดแค่ตอนกลางคืนซึ่ง เอาเราตัดไปสักสิบแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาหมู่บ้านแล้วก็ดูของเอา โอเคมา เล็มก่อนนะตรงนี้เล็มก่อนก็เหมือนจะไม่ต้องตัดไม่ใช่นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาชีวิตเนาะ แต่คือเขาจะบอกว่าผมไม่ผิดก็ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ก็เล่นแบบนี้เออ โอเคครับก็ตัดไปเรื่อยๆฮะก็ขออีกต้นหนึ่งพอ ก็จะเป็น Minecraft อุ้ยตัวอะไรตีโอ้ย skeleton ไม่ มันจะตายตั้งแต่ part แรกไม่ได้โอ้วิ่งก่อนครับจังหวะนี้ ซึ่งอ่ามาตามแม่น้ำแล้วกัน ซึ่งอืมมีทฤษฎีที่ว่ามีแม่น้ำที่ไหนจะเจอหมู่บ้านที่นั่น ไม่รู้นี่จริงหรือเปล่าฮะ ลองไปดูแล้วกัน โอ้ย โอ้ย โอเคครับวิ่งรอบๆไว้อึ๊บ โอเคเอ้ยเอ้ยมันเจอ ใช่ไหมนั่นหลังคาบ้านใช่ไหมเหมือนจะใช่เหรอทุกคนผมเจอบ้านแล้ว อ๋อเจอหมู่บ้านครับโอเคตรงนี้สวยมาก ตรงนี้จะเป็นอ่าน้ำธรรมดาคิดว่าเป็นเหมืองสิไม่เป็นไรครับทุกคนโอเคไป ซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือ ขนแกะนะโอเค เราทำไมมีโกเลมสองตัววะเดี๋ยวเราจะฆ่าแกะกันก่อนนะทุกคนเพื่อที่จะเอา ขนมันไปทำเตียง เฮ้ย ขอตีหน่อยโอเคหนึ่งตัวซึ่งเราไม่เพียงแต่ได้นะเอ้ยเขาเรียกอะไรนะขนมันอย่างเดียวนะเราสามารถได้อันนี้ไปทำอาหารได้ด้วยนะอืม ทำเป็นเนื้อดิบกินแม่มเลยกินแม่มเลย เดี๋ยวก็ไหนๆก็เจอแล้วเดี๋ยวขอขุดเลยแล้วกัน เอานี่เดียวพอขี้เกียจขุดเยอะเดี๋ยวไปโดของคนอื่นแล้วพออ่ะ โอเค ซึ่งผมตั้งใจว่าคืนแรกผมจะไม่นอนก่อนซึ่งช่วงหมู่บ้านนี้มันเล็กเกินไปเนาะ ก็เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะ ผมจะพยายามไม่ตีโกเลมนะเดี๋ยวมันจะมาตีผม ซึ่งผมก็ตีหมู่บ้านไอชาวบ้านไม่ได้ด้วย มันตีผมไหมไม่ตีใช่ไหม ไม่ตี โอเคโอเคครับ ชิบหายแล้วผมจะเอายังไงวะเนี่ยโอเคได้แล้วโอเคหนีกันดีกว่าก่อนไปเราต้องขโมยของเป็น เป็นการเป็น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 ไม่ช่างเถอะ อ่ะเปิดดูไว้แล้วกันมีอะไรไหม โอ้มีอันนี้ ผมขุดไปด้วยได้หรือเปล่า โอเคครับขุดไปได้โอเคขุดไปทั้งหมดเลยตรงนี้ ซึ่งอ่าผมจะคิดว่าผมจะไม่ตรงนี้ก่อนนะโอเคครับเจอเตียง ส่งผมคิดว่าผมจะเออ ไปไปหาหมู่บ้านที่มันใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้ผมว่าหมู่บ้านเล็กไปมันไม่เหมาะกับการสร้างบ้าน ซึ่งผมน่าคิดว่าน่าจะมีแถวนี้แหละสักที่หนึ่งน่าจะมีอยู่ เพราะว่ามันมันก็โอ้มันก็มันก็มันคงไม่มีหมู่บ้านโดดๆตรงเดียวหรอกแค่ตรงนี้มันคงใหญ่ไม่พอด้วย หรือเปล่าวะหรือมันใหญ่วะไม่รู้ดิอ่ะเรามาหาแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเราเอาเอาพวกนี้ไปทำฟาร์มด้วยแล้วกันเนาะ เฮ้ยก็ไม่ได้ก็ไม่ยากเลยก็ก็ไม่ไม่ยากก็ไม่เลวเนาะสำหรับตรงนี้เฮ้ยเจอหีบครับ โอเค เอามาก่อน โอเคครับเอาไปให้หมดเลยตรงนี้ อันนี้เป็น emerald เนาะเอาไปแลกของกับชาวบ้านได้ อ่ะทุกคนจะฆ่าแกะต้นคลิปทำไมวะเนี่ยช่างมันครับทุกคน โอเค อ่ะเดี๋ยวค่อยใส่ก่อนแล้วกัน ตรงนี้คงไม่ต้องบวกเลยกัน ซึ่งโอ้โอเคนี้เก็บไปก่อน ซึ่งตรงนี้ผมขอหมดเลยแล้วกันนะ น่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดอีกอันหนึ่งเลยก็ว่าได้ โอเค โอเคครับ มีแมวด้วยแฮะแต่ว่าผมไม่มีปลาไงก็เลยให้มันกินไม่ได้โอเคเราใส่นี้ก่อน แล้วก็อันนี้พวกที่ไม่จำเป็นก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับมาต่อ โอ เคครับ ก็พยายามอ่าไม่รู้ดิผมอธิบายไม่ถูกผมไม่กล้าอธิบายเลยว่ะกลัวผิด โอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกัน จริงๆผมอยากได้แครอทด้วยนะ เอาไปเพาะพันธุ์พวกหมูอะไรพวกนี้ได้แต่เหมือนจะไม่มีเลยใช่ไหม เจอแต่หัวมัน โอเคครับไม่เป็นไร โอเคครับตอนแรกก็ชิวๆอย่างนี้แหละหลังๆเดือดแน่นอนผมว่า เอามีมีแครอทนี่ว่ะโอเค ซึ่งอ่าเราจะเอาแครอทไปไปเลี้ยงหมูเนาะ แต่ใช่ผมจะไม่เลี้ยงตรงนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมจะต้องอืม เขาเรียกว่าหา หาที่ขี่แล้วก็ทำคันเบ็ดเนาะจะได้ขับหมูได้ ซึ่งโอ้โหก็น่าจะกินเวลาหลายวันหลายเดือนหลายปีอยู่ไม่ถึงปีหรอกแต่โอ้ยน่าจะกินเวลาหลายเดือนอยู่ โอเคครับอ๋อนี่ trading เนาะโอเค มันมีตรงนั้นว่ะแต่ไม่ไปแยกมันดีกว่าออกมาละ โอเคผมว่า มันต้องมีสักที่เดี๋ยวมันคงไม่มีหมู่บ้านที่เดียวโดดๆหรอกใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่านะทุกคนตอนนี้เรามีเตียงแล้วเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย ไปโอเคซึ่งนั่นแหละผมจะเล่นแบบไม่ตัดเลยซึ่งไม่รู้ดิผมยัง น่าจะไม่มีใครทำนะแบบเล่นแบบไม่ตัดอะเออ ไม่รู้ว่าอาจจะมีคนทำเลยก็ได้ตรงนี้ ซึ่งอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิดว่าหลุมใหญ่ โอเคครับเราจะเดินมาแถวๆนี้ก่อนแล้วกันดูซิจะเจอหมู่บ้านไหม เออโอเค โอเคครับพยายามหาดูนะฮะ ต้องอยู่สักที่นี่แหละมันต้องมีดิผมเชื่อว่ามันต้องมีอีกที่นึง นี่จะเจอเหมืองว่ะ โอ้โหจะมีลาวา ผมว่าผมต้องขุดหินไว้เว้ย โอเคเดี๋ยวขุดเดี๋ยวทำ ทำที่คราฟของไว้หน่อยละกันนะ สีนี้เอามาหมดเลยครับมันไม่มีประโยชน์อยู่ละไอ้ไม้พวกนี้นอกจากตกแต่งบ้าน น่าจะนะ นี่ไงมันต้องใช้เป็นตกปลาไงเออโอเค เอามาสักสองอันก่อน โอเค ไปแล้วก็ทำที่ขุดหิน อันนี้สักสองอันโอเค เดี๋ยวก่อนนี้จริงๆมันต้องมันจริงๆผมไม่ต้องใช้นี่ขุดก็ได้นะแต่ว่า ขี้เกียจเปลี่ยนของละโอเคครับอ่า ผมจะพยายามหาเหล็กแล้วกัน โอเคขุดนี้ก่อนอันนี้เอาไปทำเป็นอาวุธหินได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันดีมากๆโดยเฉพาะการขุดเอ้ยมันเจอเหล็กละเห็นเหล็กละ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ขุดเหล็กนี้มันต้องใช้ อ่านี้ได้หรือเปล่าหรือว่ามันต้องเปลี่ยนไปที่ขุดเหล็กแต่ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนมันต้องใช้ที่ขุดหินนะแต่ไม่ผิดนะ โอเคครับ อืม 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 อืมโอเคครับเนี่ยลองดูสิ อ่าใช่ครับ โอเค ซึ่งน่าจะพอสิบสี่อัน นี่เหลือครับชิวๆซึ่งอ่าทำได้หลายอย่างเลยเนาะสำหรับเด็กเนี่ยก็ ของดีครับเก็บไว้ก่อน ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมืดแล้วแหละก็น่าจะวันที่หนึ่งนะ น่าจะเป็น day วันเดียวนะสำหรับ part นี้ จริงๆก็อยากทำเร็วๆอยู่แหละแต่ว่า ก็ก็มันต้องถ้าถ้าผมนอนมันจะประมาณสิบนาทีเนาะ ซึ่งมันจะถือว่าเร็วมากสำหรับคลิป ก็ทำยาวๆแล้วกันนะ เฮ้ยอันนี้อันนี้ดีกว่าเปลืองครับเปลืองของเปลืองของไม่ใช่หรอก สาขามันต้องสองอัน อันนี้เอาไปเอาไปคราฟไปปิ้งของได้เนาะสำหรับถ่าน กดไว้ไม่เสียหายนะครับก็ อี พี หนึ่งจะประมาณยี่สิบนาทีเนาะถ้าผมไม่นอนส่วนถ้าผมนอนก็ อี พี นั้นจะประมาณสิบนาทีแต่ถ้าเป็นไปได้ผมนอนแล้วผมจะทำสอง สองวันในหนึ่ง อี พี นะก็สัญญาว่าอาทิตย์หนึ่งจะลงอย่างน้อยสองคลิปนะซึ่ง ก็ถ้าผมดีดมากๆก็อาจจะลงทั้งวันละคลิปเลยก็ได้อาจจะวันละสองคลิป ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าผมมีอ่าติดภาคเกมด้วยเหมือนกันเฮ้ยมันเจออะไร อันนั้นบ้านหมู่บ้านเก่าหรือว่าบ้านใหม่วะ จำได้แล้ววะไอ้มีน่าจะหมู่บ้านอันเก่าใช่ไหม น่าจะใช่อันเก่าวะ ใช่อันเก่าชัดเจนเลยโอเคไม่เป็นไรครับ เดินไปตรงนู้นดีกว่าเฮ้ยเจออะไรอะโครงอะไรเอ่ย บ้านเหรอ ใช่ไหม เหมือนจะเป็นบ้านนะทุกคนโอเค เนี่ยว่าผมจะไม่ตัดต่อทั้งสิ้น นอกจากจะตัดต่อเอฟเฟกต์หรือว่าอะไรในเกมอะไรประมาณนี้เนาะ หรือจะบางทีก็ตัดแต่ ถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่ตัดเนาะ ก็เล่นแบบสดๆเพียวๆเลย ซึ่ง นี่ครับเจอบ้านทุกคน อันนี้ก็อยากนอนเนาะ มันจะได้สองวันเลย เดี๋ยวนอนก็ได้อะ เราจะได้ถ่ายวันหนึ่งหรือสอง อี พี เลยก็ถือว่าโอเคเนาะ เอ้ยสอง อี พี ได้สองวันเลย อืม โอเค ซึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมนอนก่อนแล้วกันนะ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นที่สำหรับสร้างบ้านได้ โอเคครับผม แม่ตอนแรกกะจะทำวันเดียว ได้สองวันเฉย โอเคครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ อืม มีม้าด้วย ซึ่งม้ามันจะกินแครอทนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้เป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นซุ้มเนาะ โอเค มีเหมือง เฮ้ย น่าทำ แล้วเขาเรียกอะไร น่าทำเป็น อ่า เป็น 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 เอาไม้เป็นฟางหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ อ๋อ เหมือนมันมีหัวใจให้ผมใช่ไหม ก็ นั่นแหละครับ น่าทำเป็นบ้านอยู่แถวนี้เหมือนกันเนาะ แต่ผมคิดว่ามัน มันไม่ติดทะเลอะ นั่นแหละปัญหาเดียว ใช่ เพราะว่าผมต้องการทะเลมาก เพราะว่า เผื่ออะไรเงี้ยเราจะได้ออกจากบ้านได้ไง โอ้ ไม่มีอะไรให้ดูเลย ซึ่งผมคิดว่าตามหลักทฤษฎีแล้ว อีกหมู่บ้านหนึ่งน่าจะอยู่ไกลเนาะ ก็นั่นแหละครับ โอเค มีอะไรไหม ขอดูหน่อย อ๋อ นี่มี ไม่มีอะไรเลย สุดยอด อันนี้เป็น น่าจะเป็นชาวประมงนะ แต่ว่ามันไม่มีปลาขาย หรือว่ามีวะ โอ้ มีปลา ปลาเอ้ย มันใช้สามเอเมอรัลด์ ผมมีอันเดียว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลุง เดี๋ยวผมไปปล้นคนอื่นมาก่อน โอเค ไปปล้นดิ หลังเดิมปะเนี่ย ไม่ต้องมาตกแต่งเหมือนกันเลยวะ คล้ายๆกันเลย อืม โอเค ซึ่งผมต้องการอีกสองเอเมอรัลด์อย่างมาก เขารับอยู่ ยังไม่ปลุกเราแล้วกัน โอเค นี่ครับ เจอหีบละ มีอะไรดีไหม ไม่มีเลยครับ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ได้ ไม่มีอะไรน่าโด้เลยแฮะ ถือว่าเป็นที่ที่เกลือมากนะตรงนี้ อ๋อ นี่ไม่ติดทะเล โอเค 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 น่า น่าทำเป็นบ้านอยู่ โอเค โอเค รู้ละ ผมได้ทำเลดีๆแล้ว โอเค ถือว่าไม่เลวเนาะสำหรับตรงนี้ ก็ โอเคได้ประมาณนี้แล้วกันตรงนี้ แต่มันไม่มีปลาดิ หรือมันมีวะ ตามไปดูดิ โอ้โห สะอาดเลยครับ ซึ่งผมต้องการปลาเป็นอย่างมากตอนนี้ ถามว่าเอาไปทำอะไรก็เอาไปให้แมวครับ ผมจะเลี้ยงแมวเพราะว่า มันกัน creeper ได้นะ อืม ใช่ มันไม่มีเลย โอ้ โคตร fail โอเคครับ โอ้โห ไม่เจออะไรเลยแฮะ ไม่เป็นไร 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 อย่างน้อยเรามีหมู่บ้านอยู่ ซึ่งผมคิดว่า ตอนแรกไปอยู่ที่นี่นะ แต่ว่าวันนี้มาแล้วนี่หว่า แต่ผมคิดว่า น่าจะต้องออกเดินทางอีก ผมดูเริ่มชักไม่แน่ใจแล้วดิ จะมีหีแค่หลังเดียวเองเหรอวะ เปิดประตูทิ้งไว้เลยแล้วกัน กันลืม แน่นอนว่าผมคนขี้ลืมอยู่แล้ว เปิดครับ นี่มาอย่างวะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย สุดยอด อือหือ อ๋อ อันนี้มาใช่ไหม ชัดเจนครับผม โอเคครับ ออกเดินทางครับจังหวะนี้ ก็ อืม นั่นแหละครับ น่าจะอีกไกล หรือไกลวะ ไม่รู้ดิ ขับเรื่อยๆ เอ้ย เดินไปเรื่อยๆ ขับเลยล่ะ จริงๆนะ หมูตามใช่ไหม โอเค งั้นมึงตามกูมาก่อนก็ได้ เด็กน้อย โอเคครับ หมูตามเราอยู่ ก็ให้มันตามเราต่อไป ตามอยู่ปะ เออ ตามอยู่นี่ จริงๆนะผมอยากได้กระดูกสเกเลตันเว้ย มันจะเอามา มาเลี้ยงหมา เพราะหมามันช่วยสู้กับซอมบี้ได้ นี่คือดีมาก เฮ้ย เจอปลาหมึก แต่ปลาหมึกแมวมันกินไม่ได้ดิประเด็น โอเค ไม่เป็นไรครับ เดินต่อ เดินต่อ ไม่ไกลก็ใกล้แหละ อยู่แถวนี้แหละ จริงๆนะผมว่าผมก็ควรสร้างบ้านไว้ที่เมื่อกี้เหมือนกัน เออ มัน มันมีบ้านเนาะ มันมีของให้เทรดด้วย แต่ในเมื่อเราเดินออกมาแล้ว เราก็ต้องเต็มที่ครับทุกคน โอเค โอเค ถ้าเดินตามน้ำก็น่าจะเจอหมู่บ้านอีกนะ เพราะว่าทฤษฎีนี้น่าจะใช้ได้นะ หรือว่าใช้ไม่ได้วะ ไม่รู้ดิ เดินไปเรื่อยๆก็เจอเองมั้ง โอเคครับ อืม อี พี แรกก็จะน่าเบื่อแบบนี้แหละ ผมจะไม่สร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ โอ้ อันนี้อะไรวะเนี่ย เพราะว่าผมคิดว่าถ้าสร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว เอ้ย ตั้งแต่หมู่บ้าน หมู่บ้านเก่าปะวะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะผมวนกลับมาที่เดิม ไม่หรอกมั้ง เดี๋ยวนะ สถานที่คุ้นๆ ไม่ใช่หรอก เออ ไม่ใช่หรอก อ่ะ เดินไปก่อน เดินไปก่อน อันนี้เป็น Minecraft Bedrock นะ เวอร์ชันมือถือ ก็ในสโตร์นะ สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย อันใหม่ปะ หมู่บ้านใหญ่ไหมเนี่ย เออ อันใหม่ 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 โอเค โอเค หรือเปล่าวะ หรือเก่าวะ น่าจะอันใหม่ อันใหม่ครับ อันใหม่ น่าจะชัวร์ละ โอเค โอเคครับ อย่างน้อยเจอบ้านแล้วตัวนี้ โอเคครับ เจอสามหมู่บ้านนี้เป็นไงผมบอกแล้วทฤษฎีผมไม่เคยพลาด ขึ้นก่อนตอนนี้ นี่ผมบอกแล้ว มันต้องเจอครับ อืม คือตอนเนี้ย เรา เอ้า ไอ้นี่คุ้นๆว่ะ จะบอกนะหมู่บ้านเดิม ไอ้บ้าหมู่บ้านเดิมใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะใช่ครับผม เวรกรรมละหมู่บ้านเดิม เฮ้ยแต่มันดูเปลี่ยนไปวะหรือผมไปไม่ทั่วดี น่าจะยังไปไม่ทั่ว โอเคเจอห้องสมุด ซึ่งตอนนี้ผมต้องการ emerald มาก ไม่เจออะไรเลยขีดดีๆไม่มีให้ผมเก็บเลย หมู่บ้านเก่าครับทุกคน น่าจะอันเก่าหรือเปล่า อันเก่าแหละ เดี๋ยวดูนี่ดิ มันต้องมีเศษซากที่ผมมาคุยไว้ ก็ไม่มีนี่ หรือว่า ผมไม่ได้มาคุยตรงนี้วะ เออแฮะ แปลกดีว่ะ อันนี้น่าจะยังไม่มาตรงนี้ มีอะไรไหม โอ้ไม่มีเลย อ่ะ ไปดีกว่าครับ ตรงนู้นมีบ้านโดดๆอยู่หนึ่งหลัง จะบอกว่าเป็นบ้านแม่มดอะ ใช่ครับผมว่าใช่ โอเค มันคือบ้านแม่มดครับทุกคน ซึ่ง เราจะบุกไปเลยไหม ซึ่งกูว่ากูตายแน่เลยถ้ากูบุกไปตอนนี้ งั้น โอเค ผมสร้างบ้านไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เปิดศึกกับแม่มด part ต่อไปแล้วกันทุกคน อ่ะ ตอนนี้เรามาสร้างบ้านก่อน มันจะเป็นบ้านโง่ๆเลยทุกคน มันจะไม่มีอะไรครับ จริงๆมันจะไม่มีอะไรเลย นอกจากบ้านโง่ๆหลังนึง ซึ่ง โอเค ผมก็ไม่น่าใช้ไม้นี่เลย ไม่เป็นไรครับ ใช้นี้ก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น ใช้นี่แหละ กันน้อยก็พอ เป็นบาเรียก็พอ ก็ เอ่อ อันนี้ อยู่ง่ายพอแล้วกันอ่ะ มันคงไม่มีอะไรหรอกตอนกลางคืนใช่ไหม อ่ะ ทอสอ่ะ เอาไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ ไว้ก่อนอ่ะ ก็ นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็นสีย้อมเนาะ อ่ะ ไม่ต้องแล้วกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ปักไว้แบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ธนูมันต้องใช้แมงมุมด้วยใช่ไหมท่านพี่ อย่างแมงมุม เออ แมงมุมอะไรล่ะ อยากบวกเลยวะ เลือดมันร้อนครับทุกคน อยากบวกมาก ผมไม่ตีเรามั่วซั่วหรอกอ่ะ เอ้ย ไม่แตก ยิงนะ ผมว่าผมน่าจะคราฟขวานมาก่อนนะ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ได้ ใช่ป่าวว่ามันจะตีกูวะ ไม่ไหมมันก็ไม่ตีเราเนาะถ้าเราไม่ตีมัน ก็ดูแบบสันติสุขก็ไม่เห็นยากเลยเนาะทุน โอเคเดี๋ยวเราไปปิ้งเนื้อดีกว่า ผมว่าผมน่าจะเก็บดินไว้นะจะได้ทำบ้านอะไรพวกนี้ได้ง่ายๆ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอน ก็อุ้ยทอสมันจะปักเกินมาอันนึงเก็บไว้ก่อนครับ ของดีมีน้อย อืมเป็นบ้านโง่ๆเลยจังหวะนี้ โอเค ซึ่งผมต้อง part ต่อไปผมต้องไล่แมงมุมแล้ว โอเคครับซึ่งเอาเจอแมว มันจะฆ่าผมไม่รู้ว่าตีแรงแค่ไหนผมก็เลยไม่กล้าบวก อืมเดี๋ยวสำรวจพื้นที่รอบๆก่อน รอบๆตรงนู้นไม่รู้ว่ามีหมู่บ้านด้วยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เหมือนแท่งอะไรตรงนู้นน่ะเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวผมซูมให้นั่นแหละ ก็ เจอกันนะครับ อี พี ต่อไปผมจัดการแน่นอนแม่มดก็อีกหนึ่งตัวเนาะซึ่งแน่นอนครับ สำหรับผมไม่พลาดอยู่แล้ว โอเคซึ่งตอนนี้ stamina ผมก็กำลังจะหมดแล้วก็เวลาก็จะเกือบยี่สิบนาทีแล้วเนาะ โอเคครับซึ่งน่าจะต้อง รอมืดเนาะแล้วก็ปิดคลิปโอเคระหว่างรอก็ ขุดไม้ไปเนาะซึ่งน่าจะไม่ทำอะไรแล้ว อืมขุดไม้ไปเรื่อยๆ ซึ่งทำบ้านแล้วก็ลงเหมืองเดี๋ยวผมค่อยหาโอกาสทำเอานะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ทำก่อน อืมโอเคครับ ซึ่งวันแรกก็ฝ่าไม้โอเคนอนได้อย่างวะยังไม่มืดที โอเคครับซึ่งอ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็น Minecraft อ่าเอาตัวรอดร้อยวันโดยไม่ตัดต่อนะครับก็คือโดยไม่ตัดออกเลยนั่นเองก็คือตอนนี้ก็ อ่าเป็น Minecraft ร้อยวันที่เล่นแบบเพียวๆสดๆเลยร้อย อี พี ก็มีร้อย อี พี แหละ แต่นี้ก็หนึ่ง อี พี ก็มีสองวันละก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ อี พี นะห้าสิบเจ็ดสิบ อี พี เนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมสู้ๆนะครับ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ